เอตทัคคะในทางพระพุทธศาสนา หมวดภิกษุ เสนอ ตอนที่ 19 เรื่องพระราธเถระ เอตทัคคะในทางผู้ว่าง่าย พระราธะเกิดในตระกูลพราหมณ์ในเมืองราชคฤห์ ฐานะเดิมของท่านจัดว่าอยู่ในขั้นเศรษฐี มีทรัพย์สินเงินทองมากแต่เมื่อย่างเข้าสู่วัยชราถูกภรรยาและบุตรธิดาทอดทิ้งต้องกลายเป็นคนยากจนอนาถาไร้ที่พึ่งอาศัยต้องเลี้ยงชีพด้วยการอาศัยพระภิกษุในวัดพระเวฬุวันมหาวิหาร ต่อมาราธพราหมณ์มีศรัทธาปรารถนาจะบวชแต่ไม่มีภิกษุรูปใดที่จะสงเคราะห์บวชให้ ทำให้เกิดความทุกข์ใจร่างกายซูบผอมหน้าตาผิวพรรณหม่นหมอง พระบรมศาสดา ทอดพระเนตรเห็นราธพราหมณ์มีร่างกายผิดปกติอย่างนั้นแล้วจึงได้ตรัสถามทราบความโดยตลอดแล้ว รับสั่งถามภิกษุผู้อยู่ในวัดพระเวฬุวันมหาวิหารว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ผู้ใดระลึกถึงอุปการะคุณของราธพราหมณ์ผู้นี้ได้บ้าง ขณะนั้นพระสารีบุตรเถระซึ่งอยู่ในที่ประชุมนั้นด้วยได้กราบทูลว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าข้าพระองค์ระลึกได้พระเจ้าข้าคือ วันหนึ่งข้าพระองค์ได้เข้าไปบิณฑบาตในเมืองราชคฤห์ พราหมณ์ผู้นี้เคยถวายอาหารข้าวสุกแก่ข้าพระองค์ทัพพีหนึ่งพระเจ้าข้า พระบรมศาสดาได้สดับแล้วตรัสยกย่องพระสารีบุตรเถระว่าเป็นผู้มีความกตัญญูกตเวทีแล้ว มอบราธพราหมณ์ให้ท่านเป็นพระอุปัชฌาย์ ดำเนินการบวชให้ และทรงประกาศยกเลิกการอุปสมบทด้วยวิธีไตรสรณคมที่พระองค์ทรงอนุญาตไว้แต่เดิมแล้ว ทรงอนุญาตการอุปสมบทด้วยวิธีญัตติจตุตกรรม อันเป็นวิธีอุปสมบทโดยมีพระสงฆ์เป็นใหญ่พระสารีบุตรเถระเป็นพระอุปัชฌาย์รูปแรก และพระราธะเป็นภิกษุผู้ได้รับการอุปสมบทด้วยวิธีนี้เป็นรูปแรก การอุปสมบทด้วยวิธีญัตติจตุตกรรมนี้ได้ถือปฏิบัติสืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน พระราธะ เมื่ออุปสมบทแล้ววันหนึ่งได้เข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้ากราบทูลขอให้พระพุทธองค์ตรัสสอนธรรมอันเป็นทางปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์พระพุทธองค์ตรัสสอนว่า ดูก่อนราธะสิ่งใดเป็นมารเธอจงละความพอใจในสิ่งนั้นเสียสิ่งที่เรียกว่ามารคือรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณซึ่งเป็นสภาพไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นของไม่ใช่ตัวตนมีความเกิดขึ้นดำรงอยู่เปลี่ยนแปลงและสูญสิ้นไปเป็นธรรมดาดังนั้นเธอจงละความพอใจในสิ่งอันเป็นมารเหล่านั้นเสีย พระราธะ รับเอาพระโอวาทนั้นเป็นแนวทางปฏิบัติแล้วได้ติดตามพระสารีบุตรเถระพระอุปัชฌาย์ไปตามสถานที่ต่างๆไม่นานนักก็บรรลุพระอรหัตผล หลังจากนั้นพระสารีบุตรเถระได้พาท่านมาเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า พระพุทธองค์ตรัสถามว่า ดูก่อนสารีบุตรพระราธะสัทธิวิหาริกศิษย์ของเธอเป็นอย่างไรบ้าง ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าเธอเป็นผู้ว่าง่ายสอนง่าย แนะนำสั่งสอนตักเตือนอย่างไร ก็ปฏิบัติตามแต่โดยดีไม่เคยโกรธเคืองเลยพระเจ้าข้า พระบรมศาสดาทรงสดับแล้วตรัสสอนให้ภิกษุทั้งหลายถือเอาพระราชะเป็นแบบอย่างในการเป็นผู้ว่าง่ายสอนง่ายและทรงยกย่องพระราชะในตำแหน่งเอตทัคคะเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในทางผู้ว่าง่ายและผู้มีปฏิภาณคือเป็นผู้มีความรู้แจ่มแจ้งในพระธรรมเทศนา ท่านพระราธเถระดำรงอายุสังขารช่วยกิจการพระศาสนาพอสมควรแก่กาลเวลาแล้วก็ดับขันธปรินิพพาน